สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้วิสิตสุรินทร์ .com จะพาท่านผู้ชมไป ศึกษาธรรมะ จาก หลวงพ่อสุเทพ
วันนี้ได้กลับมาเยี่ยมคุณปรีชา
ชินวโร
วรเศรษฐศิลป์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณปรีชาได้ทำงานสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับเว็บ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเว็บไซต์ visitsurin.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ เหมาะสำหรับคนไทยที่จะ ใช้ประโยชน์ของเว็บนี้ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และคุณปรีชาเป็นผู้ที่สนใจติดตามสถานการณ์ เขาจะเลือกข่าวจากหนังสือพิมพ์ ต่างๆ จากแหล่งข่าวต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษ มาโพสต์เอาไว้ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นข่าวที่น่าสนใจในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ ดังนั้นเมื่อเราคลิกเข้าไปเพื่อดูข่าวในรายละเอียด ซึ่งเราอาจจะเป็นข่าวที่น่าสนใจอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งซึ่งคนไทยจะได้รับประโยชน์มากก็คือการ มันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ทีนี้ศัพท์คำไหนที่เรา ไม่รู้เราก็ลากเมาส์ไปตรงศัพท์คำนั้นเลย เขาได้เชื่อมโยงกับเด็กอินเทอร์เน็ตลองดู เด็กลองดูก็จะแปล คำศัพท์ให้ทันที ซึ่งเราก็จะได้รู้ศัพท์ โดยวิธีนี้เนี่ยก็ จะช่วยให้คนไทยได้อ่านข่าวต่างประเทศ และก็รู้ข่าวโดยผ่าน จากการแปลของศัพท์ของดิกชันนารีลองดู ก็เราก็จะได้เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้น และก็โดย วิธีการนี้ก็เหมาะกับคนไทยซึ่ง เราไม่ค่อยได้อ่านภาษาอังกฤษนะแล้วก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์ ก็ช่วยให้เราได้เรียน ทราบจากคุณปรีชาว่า เว็บไซต์นี้ก็มีคนเข้ามาดูเป็นจำนวนมาก ในแต่ละวันนะก็ถือว่าเป็นผู้ได้ทำประโยชน์ และในเว็บไซต์นี้เองคุณปรีชาได้นำเอา กิจกรรมซึ่งอาตมาได้ ทำอยู่มาโพสต์เอาไว้เป็นบล็อก ที่บล็อกของพระครูสมุสุเทพชินวโร ซึ่งก็มีงานเขียนบ้างมี กิจกรรมที่ทำในที่ต่างๆบ้าง ซึ่งก็ได้ ลิงก์กันเพื่อให้เราได้เห็นกิจกรรมนั้น วันนี้เมื่อมามีโอกาสมาเยี่ยมโดยตรงก็ถือว่าบล็อก พระครูสมุสุเทพในเว็บไซต์นี้เนี่ย ซึ่ง เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้อัปเดต ไม่ใช่เหมือนว่าแหละคือไม่ได้อัปเดตมาเป็นเวลานาน ก็ถือว่ามาอัปเดตกันสักทีหนึ่ง นะทีนี้ คำถามที่น่าจะได้ถามกันก็คือว่า เราจะประยุกต์ใช้คำสอนพระพุทธเจ้าอย่างไรในชีวิตประจำวัน เริ่มกันตั้งแต่ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็สวดมนต์นะ คือเราสวดมนต์ถ้าสำหรับคนที่ มีเวลาน้อย เราก็จะสวดสั้นๆ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ แล้วเราก็จะต่อด้วยนะโมตัสสะสามจบอย่างนี้เป็นต้น แต่พอดี พอเรามาดูว่าพอเราสวดแล้วเนี่ยเราเข้าใจยังไงเราไปใช้ยังไง ในบทสวดมนต์เนี้ย ล้วนแล้วแต่ ถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะมีคุณค่ามาก บทว่าด้วยพระพุทธคุณเนี่ย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยแบ่งออกเป็นสามตอนด้วยกัน อรหังหมายถึงผู้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ไกลจากกิเลส วรรคนี้เราหมายถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณ คือบุคคลที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้ปฏิบัติตนได้ ชำระกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิตใจในจนกระทั่ง เป็นผู้บริสุทธิ์เราเรียกว่าระลึกถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้า อันเป็นแบบฉบับของบุคคล ผู้ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่างเป็นผู้ที่ไม่มีความเศร้าโศกนะไม่เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้รู้ตื่นผู้เบิกบานนะมีความสุขที่แท้จริงจากการได้เข้าใจสัจธรรม ของโลกของชีวิตและของจักรวาล เนี่ย สัมมาสัมพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วรรคนี้ก็หมายถึงพระปัญญาธิคุณ คือมนุษย์เราเนี่ย เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่เอากระดูกสันหลังตั้งตรงกับแผ่นดิน แล้วเราก็มีสมองที่ล้ำเลิศกว่าสัตว์ทั้งหลาย ซึ่ง สัตว์มนุษย์นี่เองที่สามารถพัฒนาสติปัญญาได้ด้วยตนเอง ซึ่งต่างกว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์อื่นเนี่ยอาจจะสอนได้ช้างนะช้างสุรินทร์ก็สอนได้ ปลาโลมาอยู่ในน้ำในทะเลก็สอนได้ นะหมาก็สอนได้ นะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สอนให้เป็นผู้ที่แสนรู้เราเรียกว่าสัตว์แสนรู้อย่างนี้เป็นต้น แต่สัตว์เหล่านั้นเนี่ย ถ้าพิจารณาโดยสาระโดยแก่นของมันแล้วเนี่ยสัตว์เหล่านั้นไม่ได้เกิดปัญญาด้วยตนเองคือคิดเองว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรแล้วก็ไปทำมีแต่คนเท่านั้นมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ รู้ว่าสิ่งนี้ดีมีประโยชน์แล้วก็ทำรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีไม่มีประโยชน์ก็เลิกทำไป อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเนี่ย การเกิดมาได้สภาพเป็นมนุษย์เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ พุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เราก็ตระหนักในแง่ที่ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ มาเป็นคนและพัฒนาจิตใจเป็นมนุษย์แล้วเท่านั้น ที่จะสามารถพัฒนา สติปัญญาพัฒนาจิตวิญญาณของตนให้รู้เห็นแจ้งเห็นจริงในสัจธรรมได้ จนกระทั่งไม่มีความสงสัยลังเลใดๆทั้งสิ้นนะ อาจจะเรียกว่าพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าเป็นต้น อันที่สามก็วรรคที่สามก็เรียกว่าภควาแปลว่าผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ คือพระพุทธเจ้าก็มีพระมกรุณาธิคุณ ที่ได้ทำหน้าที่พระพุทธเจ้านำเอาคำสั่งสอน ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยมาเผยแพร่มาสั่งสอนแก่พวกเราทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เราสวดมนต์แต่กล่าวโดยสรุปก็คือ ทั้งคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นมูลฐานสำคัญ ของบุคคลที่เราเรียกว่าเป็น บัณฑิตผู้รู้แจ้งโลกนะ ซึ่งได้เป็นแบบอย่างของมนุษย์ ที่ควรจะ เดินรอยตามเจริญรอยตามเพราะฉะนั้น เวลาเรากล่าวถึงพระพุทธเจ้า ก็หมายถึงเราระลึกถึงการ ศักยภาพของตัวเราเองว่าเราเกิดมาได้สภาพเป็นมนุษย์ สามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาได้ สามารถเป็นบัณฑิตผู้รู้ได้ เจริญรอยตามพระพุทธเจ้า อันนี้ก็หมายถึงว่าให้เป็นอุดมคติบุคคลอุดมคติหรือคุณสมบัติอันเป็นอุดมคติที่เราควรได้ทำควรได้ควรถึง ควรทำแน่นอนชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องทำมาหากิน ต้อง ดำเนินชีวิตอยู่กับสังคม แต่ว่าสิ่งที่เราหาในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง สิ่งที่เราได้มาแล้วเรายินดีพอใจ แต่กล่าวถึงที่สุดแหละสิ่งที่ ควรจะยินดีพอใจมากที่สุดก็คือการได้มาซึ่งสติปัญญาอันถูกต้องนะอัน แล้วก็เดินในเส้นทางที่พระพุทธเจ้าได้เดินไปแล้วก็คือเป็นบุคคลชั้นเลิศ ของแผ่นดินของโลกก็ว่าได้ นะเพราะฉะนั้น พอเราสวดพุทธคุณเนี่ยหมายถึงเราระลึกถึงบุคคลที่เป็นไอดอลหรือว่าเป็นอุดมคติของชีวิตที่เราต้อง เดินตามรอยพระบาทของพระพุทธบาทของท่านเพื่อว่าเราจะได้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าที่มี ประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นที่อยู่รอบข้างดังนี้เป็นต้น ส่วนพระธรรมคุณเนี่ยสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ เรา เคารพ พระธรรมพระธรรมก็หมายถึงปัญญา ฉะนั้น ในบทนี้แปลว่าแปลโดยพยัญชนะแปลว่า พระธรรมคือสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ดีแล้วก็หมายความว่าเราก็ต้องได้ยินได้ฟัง ตรัสไว้ดีแล้วแต่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราจะแปลเช่นใหม่ให้เกิด การประยุกต์ใช้ในชีวิตว่า ประตูที่จะได้มาซึ่งสติปัญญาอันเป็นเบื้องต้นนั้นเนี่ยก็คือการได้ยินได้ฟัง เช้าวันนี้ตลอดทั้งวันนี้ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดีก็หมายถึงเราเคารพหูตัวเองรู้จักฟัง เลือกเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาใส่ชีวิตตัวเองมาสู่ใจตัวเองอย่าไปปล่อยให้สิ่งที่เป็นโทษมาเข้ามาสู่ใจตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเคารพพระธรรม กล่าวอย่างเป็นรูป ประธรรมก็คือ กราบไหว้หรือเคารพหูตัวเองที่รู้จักฟังเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาสู่ใจตนเองแล้วก็ทิ้งสิ่งที่เป็นโทษแก่จิตใจของตนเองเหมือนว่าเป็นประตูที่คัดกรองเอาแขกเข้ามาบ้านเราเนี่ยไม่ให้แขกที่เป็นอันธพาลมาบ้านเราแต่ให้แขกที่เป็นมิตรเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้เข้ามาสู่จิตใจของเราดังนี้เป็นต้นเรียกว่าได้ชื่อว่าเคารพพระธรรมได้ชื่อว่าเตือนตนเอง ว่าเช้าวันนี้สิ่งที่ตนเองต้องการนะ ในการที่จะดำเนินชีวิตให้ได้สติปัญญาก็ต้องฟัง การฟังมากเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทำให้เรารับประโยชน์เพราะฉะนั้นเราเคารพพระธรรมก็คือเคารพ ท่วงทำนองหรือท่าทีในการฟังของเราว่าเราจะฟังเอาแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์แน่นอนนะสิ่งที่เป็นโทษก็เป็นคุณเหมือนกัน เรียกว่าเป็นครูด้านกลับ เราจะปฏิเสธไม่ปฏิเสธทั้งในแง่ที่ว่า เขาสอนตรงฟังแล้วมัน เข้าใจตรงตามนั้นหรือว่าสอนทางอ้อม เช่นเราเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นโทษแต่ว่าเรามองว่าเป็นคุณก็ได้ ถ้ามันเป็นโทษไม่ดีเราก็อย่าทำตามนะเขาโกรธแล้วมันไม่ดีเราก็อย่าทำตาม อย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะ ทีนี้ พระสงฆ์ล่ะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ เราเคารพพระสงฆ์สัตว์คนนั้นเป็นสัตว์สังคมเรียกว่าเป็น social being ต้องอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนเป็นสังคม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เราหรือคนเรานั้น ไม่สามารถสำเร็จผลประโยชน์ได้ด้วยตนเองคือเราไม่ได้ปลูกข้าวแต่เรามีข้าวกินเราไม่ได้ทำไฟฟ้า แต่เรามีไฟฟ้าใช้เราไม่ได้ทำคอมพิวเตอร์เรามีคอมพิวเตอร์ใช้ เราไม่ได้ทำน้ำประปา มีน้ำประปาใช้ แสดงว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นอยู่เนื่องด้วยผู้อื่นที่เขาทำหน้าที่ในการเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขาก็ดูแลไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ประปาก็ดูแลประปา เจ้าหน้าที่ดูแลอาคารสถานที่ก็ทำความสะอาดอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ย แม้แต่ชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินแม้แต่กรรมกรที่ใช้แรงงานใน การผลิตสินค้าต่างๆนี่ที่เราได้ไปซื้อมาใช้สอยในชีวิตประจำวันเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เขาได้ทำหน้าที่ที่ดี ฉะนั้นคำว่าสุปฏิปันโนก็หมายถึงว่าเช้าวันนี้ เราจะไปเกี่ยวข้องกับใครจะทำหน้าที่อะไรเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยดี เพื่อว่าเราจะได้ทำให้สังคมของเราอยู่ร่วมกันเป็นสุข ทุกคนก็มีประโยชน์ต่อกัน เช่นว่า คุณปรีชาเนี่ยทำเว็บไซต์ ก็เรียกว่า ถ้าไม่มีคน หุงข้าวให้กิน จะมานั่งทำเว็บไซต์อยู่ก็คงทำไม่ได้ แต่ว่า พอเราได้กินข้าวก็มีแรงมาทำงาน พอเราทำงานการที่เราทำก็มีประโยชน์กลับไปสู่คนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนี่ได้ชื่อว่าเราเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันอยู่ที่ตัวเรา คือเราเอาคำพูดเนี่ยมาเตือนสติเรา ไหว้พระพุทธก็เตือนสติว่าเราต้องเป็นบัณฑิตนะ ถ้าพลาดจากโอกาสนี้เนี่ยไม่รู้นาทีข้างหน้าเนี่ยเราตายไป เราจะมีโอกาสไหมถ้าชาติที่เรามาเกิดต่อไปเนี่ย เป็นชาติอย่างอื่นเนี่ยก็คงจะพลาดโอกาส ฉะนั้นเนี่ยคำว่าชาติในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชาติไทยชาติลาวชาติมาเลเซียชาติสิงคโปร์ชาติ อเมริกัน ไอชาติแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นชาติสมมุติ ชาติ ที่ในพุทธศาสนาก็คือชาติคนนี่แหละที่เกิดมาขออยากสักแต่ว่าเป็นคนนะ แต่จิตใจสัปดนเป็นเดรัจฉานก็ได้นะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ได้ คือ ตัวเนี่ยมันไม่ได้ ไม่เป็นอะไรก็เป็นคนนะคนหมายถึงว่า ทางกายภาพคือเอาธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมาประชุมกัน เพราะเหตุมีกายนี้จึงมีจิตมีใจ พอมีจิตมีใจมันเลยไม่ใช่เป็นบางครั้งก็เป็นใจ เดรัจฉานบางครั้งก็เป็นใจมนุษย์บางครั้งก็ใจเทวดา นะถ้ารู้จักละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปก็เป็นเทวดาถ้ามีอวิชชาก็สอนไม่ได้ก็เป็นเดรัจฉานถ้ามีความโลภมากหิวอยากได้ตลอดเวลาเนี่ย กินไม่อิ่มสักทีก็เป็นเปรต ถ้ากลัวต่อความเป็นจริงก็เป็นอสุรกายนะถ้าโกรธก็เป็นสัตว์นรกอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ย เราเกิดมาได้ชาติเป็นมนุษย์แล้วเป็นชาติเดียวที่สามารถพัฒนาสติปัญญาได้ด้วยตนเอง ส่วนสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเรียนรู้ได้ แต่ที่มันเรียนรู้ได้เพราะมันทำถูกต้องตามที่เทรนเนอร์หรือคนฝึกเนี่ยเขาสอนให้มันทำ พอมันทำถูกเขาก็ให้รางวัลเห็นไหมถ้าเราไปดูเขาโลปาเขาฝึกปลาโลมาพอมันทำถูกเขาก็ให้อาหารมันกินมันก็ดีใจ แล้วมันก็สอนครั้งใหม่มันก็จำได้ว่าถ้ามันทำอย่างนี้มันจะได้อาหารช้างก็เหมือนกันมันทำอย่างนี้ บอกเอาช้างไปเขียนหนังสือเนี่ยมันก็เขียนตามที่คนสอนมันแหละ มันไม่ได้เกิดปัญญาคิดเองว่ามันจะทำอย่างนั้นนี้แต่ที่มันจำได้แน่ๆก็คือพอมันทำถูกแล้วมันได้อาหาร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ต้องทำเพื่อเงินหรือทำเพื่อรางวัล แต่เราต้องทำเพราะว่าเราเห็นว่าสิ่งนั้นมันดีมันมีคุณค่ากับชีวิตเรา ดังนั้นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างของบุคคลชั้นเลิศ ที่เกิดแล้วในโลกนี้นะมีตาสองตา เพื่อดูมีหูสองหูเพื่อฟัง มีจมูกสองรูดมกลิ่นและหายใจ มีลิ้นที่ลิ้มรสและพูดนะเพราะฉะนั้นมีหูมีตามีปากเหมือนกัน เราจึงเห็นว่าศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยก็มีเท่ากันกับพระพุทธเจ้าซึ่งสามารถฝึกฝนได้ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรม เห็นทางเรียกว่าเข้าสู่ทางเรียกว่าเป็นทางที่ถูกต้อง หลังจากนี้เราก็จะสวดนะโมสามจบนะโมแปลว่าขอนอบน้อมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น อย่างนี้แต่ความหมายของมันก็คือ การว่านอบน้อมคือทำยังไงก็เอามือพนมมือมาไว้ที่อกไว้ที่ตรงหัวใจเรียกว่าตั้งใจนะ จะตั้งใจแล้วก็น้อมศีรษะลงไป หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่มันเต็มอยู่ในหัวในสมองอะเทมันออกซะบ้าง ทำสมองให้มันว่างนะเรียกว่านอบน้อมเพราะฉะนั้นนะโมก็คือ ท่าทีหรือการเริ่มต้นของการเรียนรู้เนี่ยจะต้อง ทำจิตใจทำสมองของเราให้มันว่าง เหมือนกับเป็นฮาร์ดไดรฟ์เปล่าที่พร้อมจะใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป แต่ถ้าฮาร์ดไดรฟ์มันเต็มคอมพิวเตอร์ที่มีฮาร์ดไดรฟ์หน่วยความจำมันเต็มมันใส่อย่างอื่นไปก็ไม่ได้เราก็ต้องไป delete หรือว่าไปลบมันออกซะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านทั้งหลายเข้าใจตามที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะ การสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสั้นๆก็ตามแต่มันจะได้ประโยชน์มันมีสาระที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ แล้วก็ ทำให้มันเห็นคุณเห็นค่า แล้วก็ มีผลต่อชีวิตจิตใจของเราจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราเป็นชาวพุทธนะ สวดได้ทำได้ แต่ว่า ไม่เข้าใจลึกซึ้งมันจึงขาดสาระประโยชน์แล้วไปไปมาๆก็ ทำกันเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ซึ่งก็ทำไปโดยไม่รู้ว่า แก่นสารสาระมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่อาตมา มาเยี่ยมคุณปรีชาเนี่ยก็อยากจะถือโอกาสเนี้ย มาช่วยกันตั้งหลักฐานกันใหม่ ตั้งหลักตั้งฐานกันใหม่ ให้เข้าใจถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ในส่วนที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะถ้าหากว่าเราเนี่ย ไปที่ไหน เรารู้ว่าเราทำหน้าที่ที่ดี หรือว่าความดีของที่นั้นเนี่ยเขายอมรับกันเช่นว่าเราไปเป็นคนทำงาน เรามีหน้าที่อันนี้ก็ทำหน้าที่อันนี้นะ หรือว่าถ้าเราไปวัดเขาให้เงียบ ให้ทำภาวนากินข้าวแล้วก็อย่าคุยกันอย่างนี้เราก็ทำดี อย่างที่เขากำหนด เราทำดีอย่างที่เขากำหนด สอดคล้องกับความเป็นจริงที่นั่นเนี่ยเราก็จะได้รับการยอมรับ ได้รับความเคารพแล้วก็ได้รับการต้อนรับ แล้วก็ได้รับการ เรียกว่าถวายทาน แล้วก็ได้รับการอัญชลีกราบไหว้ดังนี้เป็นต้นนั้นเป็นอานิสงส์ ของสังฆคุณ คือถ้าใครรู้จักทำความดี ทำความเข้าใจสิ่งที่เป็นจริงโดยตรง แล้วก็ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์นะเกิดทุกข์เกิดโทษ แล้วก็ที่สุดก็เป็นความงามและความกลมกลืนที่เราอยู่ร่วมกันอย่าง พี่อย่างน้องอย่างพลดอนภาพนะแล้วก็มีเสรีภาพ มีความ สบายอกสบายใจมีความรักมีความผูกพัน ที่สมควร นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้คนมันขาดความรักนะ ขาดความรักทำยังไงเราจะให้ความรักต่อกัน ก่อนอื่นก็ต้องรู้จักรักตัวเอง ทำตัวเองให้ถูกต้อง คนที่ไม่รู้จักรักตัวเองจะแต่ว่าไปขอความรักคนอื่นเนี่ยแสดงว่าคนนั้นน่ะไม่รู้จักความรักและไม่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักรักตนเองจะไปเอาความรักจากคนอื่นเนี่ยมันก็ยากนะเพราะฉะนั้น เราจะเริ่มต้นชีวิตเราก็ต้องรู้จักรักตนเองเป็น แล้วก็รู้จักให้สิ่งดีๆกับชีวิตตนเองเป็น แล้วหลังจากที่เรามีของดีแล้วเราก็จะได้แบ่งปันให้คนที่เรารัก แล้วเขาก็จะได้กลับมารักเรามากขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้นและที่สุดก็คือการทำหน้าที่ทำกิจกรรมที่มีคุณค่าวันหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีหนึ่งผ่านไปเนี่ย เราต้องถามตัวเองว่า เราได้ทำหน้าที่ที่มีคุณค่าไหม การงานที่เราทำอยู่ การพัฒนาสติปัญญา ได้ทำมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แบบ แค่มีปัญญาในการหาอยู่หากินขายก๋วยเตี๋ยวก็ทำก๋วยเตี๋ยวเป็นเนี่ยแต่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมันต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นมีมนุษยสัมพันธ์ดีไหมคนมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีความสุขไหม ต้องดูหน้าดูตากันด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าทุกคนทำหน้าที่กันอย่างนี้เนี่ยสังคมก็จะเป็นสุข ก็ ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนะใน เมื่อได้เห็น วิดีโออันนี้นะซึ่งคุณปรีชาก็ อยากจะให้มีการอัปเดตนะในส่วนที่เป็นบล็อกของ อาตมา คือพระครูสมุสุเทพเนี่ยก็จะได้มีอะไรใหม่ๆให้ท่านที่เข้ามาดูมีเรื่องราวน่าสนใจมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ขอเจริญพรนะ